ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ธรรมชาติคนในโลกมันจะมีอยู่สามแบบด้วยกัน อันนี้เคยพูดให้ฟังไปบ้างแล้วนะ อย่าบอกนะว่าเป็นดวงแก้วจริงๆ ข้างในคง กิ้งหลายตลบ หวาดเสียว ถ้าไม่เอาก็ให้หลวงพี่นะฮะ ประเภทแรกก็ดีได้ด้วยตนเองนะฮะ ประเภทนี้ก็คงสองบุคคลนั่นเองหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระปัจเจกพุทธเจ้า ดีได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆตอนนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ สองเป็นประเภทที่ไม่มีทางดีอันนี้ก็น้อยมาก คือเป็นพวกที่เข็นไม่ขึ้นแล้วมิจฉาทิฏฐิยังรุนแรงอันนี้ก็มีไม่มาก ประเภทที่สามนี่เยอะหน่อย กลุ่ม Network Twenty-One นี่ก็คงประเภทที่สามนี่แหละ ต้องอาศัยคนดีจึงจะดีได้ คนเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ก็เป็นประเภทที่สาม เพราะนั้นกลุ่มของ Network Twenty-One เป็นกลุ่มที่ต้องการกัลยาณมิตร เราเองไปทำหน้าที่ตรงนี้เข้าต้องระลึกให้ได้ว่าเรากำลังอยู่ในฐานะของผู้ที่ เป็นคนดีที่เขากำลังต้องการอาศัย เป็นคนดีที่เขากำลังจะอาศัย ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ของเราให้ดี ในขั้นตอนของการทำหน้าที่มีขั้นตอนง่ายๆอยู่ ห้าขั้นตอน ซึ่งวันนี้ ก็จะเป็นจุดใหญ่ที่จะพูดให้ฟัง ทั่วๆไปแล้วเนี่ยผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นพระคอยสอนเขาเนี่ยนะครับ เพื่อถ่ายทอดคุณธรรมในปัจจุบันเนี่ย มันมี ความยากและมีอุปสรรคที่ทำให้ทำตรงนี้ไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือว่า โดยมากพระที่เขา ฝึกตัวได้ดี ก็มักจะเป็นพระที่ชอบสันโดษ ก็จะเข้าป่าเป็นหลัก หรือไปอยู่ในที่ที่คนเข้าหายาก ก็เลยทำให้ขาดคนที่มาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ผู้อื่นเขา กับอีกประเภทหนึ่งคนสอน หลังๆนี้ก็มักจะเป็นพระใหม่ ไม่ใช่เป็นพระเก่าๆคือพระที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เพราะนั้นพระเก่าๆเนี่ยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากๆยิ่งพรรษามากขึ้นก็ยิ่งมีกิจ มีกิจมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปบริหารคณะสงฆ์กันหมด หรืออย่างวัดเราเราก็จะเห็นว่า ผู้ที่ได้อยู่ใกล้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาก่อนฝึกตัวมาดีพรรษาสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากก็ภารกิจรัดตัว เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ผู้ที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดคุณธรรมจริงๆก็มาตกอยู่กับพระพรรษาน้อยๆหลวงพี่นี่เองถือว่าน้อย พวกเราก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย แล้ววันนี้ ก็ต้องทำอย่างนั้นมันก็เลยเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ บางทีการทำหน้าที่ตรงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็จำเป็นจะต้องทำหน้าที่หรือขั้นตอนที่เราควรจะต้องทำอันดับแรกเนี่ยปกติเลยนะฮะห้าขั้นตอนนี้นะ ปกติเลยก็คือติดตาม คือหมายความว่าต้องตัวเอาตัวของเรานี่แหละ ไปตามเขามาด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง วิธีการตามในที่นี้ มีเป้าอยู่ที่ตรงนี้ คือศรัทธา ทำยังไงให้เขาเกิดศรัทธาให้ได้ ติดตามการสร้างศรัทธา เพื่อให้คนเขาเข้ามาอยู่กับเราจะได้พาเดินกันต่อไป นั้นเป้าของการติดตามก็อยู่ที่เรื่องของความ ศรัทธา ใน ศรัทธานี้เนี่ยมันจะมี สองทางแล้วมั้งครับทางโลก ทางโลกนี่ถ้าเราจะทำให้ศรัทธาเราเราคงไม่เอาคำว่าศรัทธา มาใช้กับทางโลกนะฮะแต่ว่าอยากจะเอาโดยความหมายมากกว่า คือความหมายของคำว่าศรัทธาคือความเลื่อมใสความเชื่อ ทางโลกเขามีวิธีทำให้คนเชื่อ อันนี้ตอนสมัย เคยมีโอกาสไป ไปอบรมของทางโลกเขาเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีสถาบันของของ ที่ดังๆหน่อย ของโลกเขาก็จะบอกงี้ว่าการจะทำให้คนเชื่อได้ ต้องอาศัยสี่เรื่อง หลักๆนะฮะคงมีมากกว่านั้นแต่ว่าเขาจับเรื่องสี่เรื่องใหญ่ๆมาคือหนึ่ง คนที่จะทำให้คนอื่นเชื่อได้ต้องเป็นคนที่มีเครดิต เครดิตก็จะทำให้คนอื่นเชื่อง่าย เช่น แต่งตัวดีๆเนี่ย กับแต่งตัวมอซอมอซอเข้าไปในธนาคารแล้วไปขอกู้เงิน คนที่มีโอกาสได้ก็น่าจะเป็นคนที่แต่งตัวดีๆคือมองน่าเชื่อถือว่าไอ้นี่เออพอมีเงินจ่าย เครดิตก็จะช่วยทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นได้ เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้มีห่วงเรื่องเครดิตเยอะหน่อยนะ รัฐบาลเองก็ยังพูดบ่อยๆใช่ไหม เรื่องของอะไรฮะ อืมความน่าเชื่อถือ สำคัญ trust and confidence <laughs> นายกก็ชอบพูดประโยคนี้บ่อยๆมี trust and confidence ไปทำไงให้เขาเชื่อมั่นความไว้วางใจ เป็นทางโลกเขาบอกว่ามันจะเกิดตรงนี้ได้กันหนึ่งต้องมีเครดิต สอง มาจากประสบการณ์ เป็นคนที่ทำตรงนั้นมาจริงๆแล้วจึงจะทำให้คนอื่นเขาเชื่อได้ จริงไหม ก็จริงกันนะ <laughs> ก็จริง ถ้าเราอยากจะปลูกข้าว ระหว่างอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่สอนเรื่องการปลูกข้าวกับชาวนาที่ปลูกข้าวเป็น แล้วเราจะปลูกข้าวเราอยากให้ใครมาสอนเรา หลวงพี่หลวงพี่ก็เลือกชาวนาปลูกมาตลอดชีวิต ไม่ต้องเรียนหรอกครูอาจารย์ เอาแต่ตำรามากลางมากลางเพื่อปลูกข้าวตายอะไรอะไรไม่รู้ แต่ชาวนาไม่รู้เรื่องอะไรล่ะจิ้มจิ้มจิ้มขึ้นทุกต้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเลยเออประสบการณ์มีความสำคัญ แล้วก็ ทำให้น่าเชื่อถือด้วยประสบการณ์ ตัวที่สามเขาบอกว่าตัวความรู้ฮะ ตัวความรู้ ใบปริญญานี่ก็ขายได้นะ แม้ คำว่าขายหมายว่าเอาไปใช้ในการทำงานได้แม้ว่ายังไม่ได้ มีความสามารถหรือมีประสบการณ์อะไรแต่ว่าอย่างน้อยจะทำให้คนอื่นเขาเกิดความเชื่อมั่นว่า เออมันน่าจะได้นะตัวความรู้นี่นะ และตัวที่สี่ที่ทำให้คนอื่นเขาเชื่อ ก็คือ ตัวอำนาจ ใช้คำว่าอะไร authority เหมือน power นะ authority มีอำนาจ ตัวง่ายๆก็คือ cake นะ C A K E credit authority knowledge แล้วก็ experience สี่ตัว นี่ทางโลกนะทางโลก เขาบอกให้ทำให้คนเชื่อสี่ตัวนี้เป็นหลัก แต่ของเรา เราต้องตามแบบทางธรรม ทางธรรมนี้เด็ดกว่าทางโลกเยอะ ทางธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดศรัทธา จะใช้คำว่า ปมาณิกาเคยได้ยินไหมฮะ ต้องเคยได้ยินแน่นอนเลยปมาณิกา คนในโลกนี้มีอยู่สี่ประเภทใช้ได้ไม่มีที่เขียนมันเขียนไม่ได้พูดไปเรื่อยแล้วมันก็จะหายลอยลมไป คนในโลกนี้มีสี่ประเภท พระเจ้าบอกว่าประเภทที่หนึ่ง เป็นประเภทที่เกิดความเลื่อมใส ด้วยอาศัยรูป อาศัยรูปเลื่อมใสได้ด้วยอาศัยรูป คนหน้าตาดีๆคนหน้าตาขี้เลี้ยวขี้เหร่เนี่ย รู้สึกคนหน้าตาดีๆเวลาพูดอะไรมามันจะ แค่เห็นหน้านะเราก็อยากรู้สึกคนนี้น่าสนใจ เหมือนไปซื้อหนังสือ เวลาเรามองก็ต้องสแกนด้วยสายตาก่อนพรืด ปกอันไหนดูดีก็อยากหยิบออกมาอ่านก่อน แล้วค่อยเปิดเนื้อในปกอันไหนเห่ยๆหน่อยสีช้ำเลือดช้ำหนองฟอนต์โบราณโบราณ ก็ไม่อยากจะหยิบ แต่ถ้าเป็นปกแข็งโอ้มีขลิบดิ้นทองนี่โอ้โหรู้สึกเข้าท่าหลอกตาได้เรื่องรูปนี่ พระเจ้าตรัสว่าคนบางคนเลื่อมใสในรูป เลื่อมใสในรูป เพราะนั้นถ้าหากเราจะทำให้ความศรัทธาของคนเกิดขึ้นมาได้ ก็จงใช้รูปเป็นตัวนำอย่างหนึ่ง รูปในที่นี้ถ้าภาษาเราก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่ผิวพรรณวรรณะของเรา ศีลใช่ไหมเป็นอาภรณ์เป็นวรรณะ ก็ทำให้ผิวพรรณวรรณะมันผุดผ่อง แต่ว่าศีลยิ่งทำให้องอาจ ผู้มีศีลไปที่ไหนก็รู้สึกองอาจไม่จ๋องจ๋อง และอันดับที่สองก็ค่อยๆออกมาจากนอกตัวเรา เป็นเรื่องของ เครื่องนุ่งห่ม ห่มเรียบร้อยห่มรัดกุม ไม่ใช่ย้วยหน้าย้วยหลัง เดินเดินไปเหมือนฟัดกับหมามาสิบห้าตัวอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานก็เห็นสามเณรองค์เดินมาเหมือนเพิ่งไปตกคลองที่ไหนมาจีวรดำ บอกทำไมมันโทรมงี้ล่ะลูกเอ้ย มีหลวงพี่อยู่องค์ ตอนนี้เป็นพี่ไปแล้ว ตายจากพระธรรมวินัยไปแล้วเนี่ย ก็ชอบใช้ผ้าที่มัน ที่มัน คือประมาณจะสันโดษอะแต่ว่า อันนี้มันไม่สันโดษคือต้องแยกให้ออกนะไอ้คำว่าสันโดษหรือความเป็นคนเรียบง่ายเนี่ย บางทีมันไม่นำมาซึ่งความเลื่อมใส ท่านก็ใส่จนกระทั่งสบงเนี่ยมันซีด แต่ยังใส่ได้เพราะมันยังไม่ขาดคงตะกะให้ขาดเห็นตูดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาไม่รู้ ใส่แบบจนมันไม่ซีด จีวรซีดหรอ ไอ้สบงไม่ใช่จีวรซีด จนพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเห็น หลวงพ่อธรรมะ ตอนนั้นท่านพรรษาเยอะเนาะพรรษา สิบสิบขึ้นแล้วนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว เห็นไหมฮะไม่ต้องรีบหรอก เขาไปวัดกันตอนตายฮะว่ายังอยู่ในผ้านี้หรือเปล่า ตอนนี้ จะเก่งไม่เก่งบอกไม่ได้ไปบอกกันตอนตาย หลวงพ่อก็เลยบอกว่า นี่ เราไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรคยาจก <laughs> วันรุ่งขึ้นก็แล้วเราไปเปลี่ยน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไอ้คำว่าสันโดษที่เราคิดเนี่ยที่รู้สึกแหมอยากจะให้มัน ใช้ของคุ้มค่าคุ้มค่าเนี่ยมันไม่ใช่นะ บางทีแล้วมันไม่เห็นแล้วมันไม่นำความศรัทธามาให้ จงอย่าเด็ดขาดอย่าไปเสียดายกับเรื่องแบบนี้หลวงพ่อท่านจะ ไม่เสียดายเรื่องแบบนี้ บางอย่างมันไม่ใช่ก็ต้องไม่ใช่ ไอ้เราบางทีเราชอบเข้าใจว่าโอ้ยอย่างเงี้ยเราจะสันโดษเราจะอะไร มันไม่ได้นะ นั้นไอ้ตรงจีวรสบงเครื่องนุ่งห่ม ท่าทางกิริยาอาการของเราเป็นเรื่องรูปหมด เพราะนั้นคนจะนำศรัทธามาให้เนี่ยมันต้องเดินเวลาเดินก็ต้องสง่า นั่งต้องหลังตรง แล้วก็ต้อง เนียบ เหมือนคล้ายๆกับถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ต้องอย่างนั้นจริงๆหลวงพี่จะชอบฝึกตอนเดินกลับไปกุฏิ ไป ที่พักสงฆ์ตอนกลางคืน เพราะมันเงียบๆกลางคืนเดินกลับทีไรก็จะห้าทุ่มอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะไม่มีคนละตอนนั้น ก็เดินไปเรื่อยๆในขณะเดินเราก็จะลองว่า เออไหนเราลองเดินแบบหลวงพ่อสิ เดินให้มันสง่าจนกระทั่งไปถึงตึก เท้านี่ห้ามแชะแชะไม่มี ต้องเดินแล้วก็นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆไปเรื่อย แล้วดูที่ลองดูที่เอ๊ะเราเดินสง่าพอป่ะ มันจะได้ไม่อายเขาถ้าเดินกลางวันเดี๋ยวหมาฟัดเอา เราก็ต้องเดินกลางคืน ก็สง่าฝึกไว้จนกระทั่งเวลาเราเดินท่ามกลางมหาสมาคม มันก็จะเป็นธรรมชาติของเรา เราไปดูพระที่เดินในวันเนี่ยเดี๋ยวจะใกล้ๆเนี่ยหกสิงหาเนี่ย ขาสั่นอย่างนั้นแหละเดิน ท่านพระธรรมกิตติวงศ์ ท่านบอกวันที่ท่านเดินผ่าน บวชสามเณรแก้วอ่ะหมื่น ท่านบอกโอ้โหมันตื่นเต้นมัน <laughs> ดูขนาดท่านยังขนาดนั้นแล้วนะยังตื่นเต้นแล้วหลวงพ่อเรานึกดูเวลาท่านเดินแหวก เมื่อก่อนนี้เวลาจุดมาฆประทีป ก็เลยว่าคุณหลวงพ่อเขาจะเดินจากนู่นจากศูนย์กลางพิธีแล้วเดินไปตั้งถึงหัวแถว หัวคือปลายนู่น ผ่านสาธุชน หลายหมื่นไป ท่านจะเดินด้วยความ สบายเป็นธรรมชาติไม่เกรง เราเองเวลาเรามองท่านเรารู้สึกน่าทึ่ง น่าทึ่งว่าโอ้โหท่านท่านองอาจ แล้วเราก็อยากเป็นแบบนั้นบ้างซึ่งตรงนี้ต้องฝึก นะต้องฝึก เวลาไปเดินเดินนี่เดินจ๋องญาติโยมเยอะๆแหมเขิน ไม่ใช่ แล้วก็จะตัวเก่งเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่ใช่ ถอดฐานออกสองก้อนแล้วก็นิ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ มันก็ต้อง เงียบตลอดเนี่ยนะ ก็ไปหัดเดินซึ่งจริงๆเวลาเขาให้เดินเป็นแถวเนี่ยมันคือให้หัดเดิน ให้ฝึกเดิน แต่บางทีเรารู้สึกมัน รำคาญ รำคาญเพราะว่ามันช้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ ต้องคอยดูข้างต้องคอยดูหน้าตรงไม่ตรงเลย แต่ที่จริงคือการให้หัดเดิน เพราะการหัดเดินตรงนี้นี่ต้องฝึกถ้าเป็นธรรมทายาทมาก่อนนี่เราจะให้เอาเอาหนังสือเหมือนนางงามเลยนะหนังสือวางบนหัวเนี่ย แล้วให้เดินไปเรื่อยห้ามหนังสือตกนี้นะฮะ แล้วก็เวลาห่มผ้าจะเข้าไปในอาคารอย่างเช่นทางพระภาษาหนึ่งจะเข้าไปในแจ่มจันทร์เนี่ยเราก็จะมีพระอาจารย์คอยสกรีนเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิตรวจอาวุธอะไรเงี้ย เดินเข้ามาปุ๊บองค์ไหนมองแต่หัวจดเท้าไม่ผ่านออกไปห่มผ้าใหม่ เดี๋ยวนี้ทำไหมมีไหม อ๋อไม่มีเดี๋ยวต้องไปบอกใหม่ <laughs> จริงๆเอากันถึงขนาดนั้นนะห่มไม่เรียบร้อยไม่ผ่านออกไป ไปห่มใหม่ แล้วเข้ามาก็ดู บางองค์ก็แบบน้ำก็ไม่ท่วมก็สบงหนีน้ำถ้าจะเลิกก็ไปเห็น ขอบก้นอยู่แล้วเนี่ย โอ้น่าเกลียดแท้ ขึ้นไปแทบจะหัวเข่า แล้วก็นุ่งนุ่งกันอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้มันต้องลงมาให้พอดีพอดี มันก็จะมีลักษณะของการนุ่งการห่มอยู่ นี่เป็นประมาณิกาตัวที่หนึ่งเรื่องรูปนะฮะ ตัวที่สองพระเจ้าบอกว่า เขาเชื่อกันด้วยเสียง เสียงก็เรียกว่าเสียงกึกก้อง ภาษาพระรูปนี้ใช้คำว่ารูปัปปมาณิกา รอเรือสระอูปอปาไม่หันอากาศปอปา แล้วก็ปอปามอม้าสระอานอนเนสระอีกอไก่สระปอปาสามตัวรูปัปปมาณิกา ถ้าเป็นเสียงนี้ใช้คำว่าโคสับ สระโอคอละคังสอเสือไม่หันอากาศปอปาโคสับปมาณิกา เชื่อกันด้วยเสียงเสียงนี่มีสองแบบ แบบที่หนึ่งเป็นเสียงที่เป็นเสียงล่ำลือ ลือกันออกไป เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้พระองค์อยู่ในวิหารพระเวฬุวันอยู่ในพระเวฬุวัน แต่ข่าวการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระองค์ ได้แผ่กระจายไปยังแคว้นต่างๆชาวบ้านที่อยู่ต่างแคว้นไม่เคยเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยแต่ว่า ได้ยินมาว่า ขณะนี้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณต่างๆดังนี้คือหนึ่งเป็นอรหังสองเป็นสัมมาสัมพุทโธสามเป็นวิชาจนะสัมมโนสี่เป็นสุคโตห้าเป็นโลกวิทูหกอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมุสสานังพุทโธ ภควา และธรรมที่พระองค์แสดงนั้นเป็นสวากขาตตา เป็นสันทิติโกกาลิโกเอปัสสิโกมนยิโกปัจจตังวิสโพปิญญูหิ พระสงฆ์ที่เป็นภาษาวกของพระองค์เป็น อุชุปฏิปันโนวา นี่ดังเลยก็เลยพึงไปก่อน เป็นเหมือนข่าวลือออกไป คนได้ยินปุ๊บโอ้โหบุคคลแบบนี้มีอยู่ในโลกด้วยหรือ พอได้ยินข่าวนี้แม้ยังไม่เห็นตัวความเลื่อมใสเกิดขึ้นอยากเจอ ถ้าเกิดว่าเดินทางมาได้ก็จะเดินทางมาถ้าเดินทางไม่ได้ก็จะรอเมื่อไหร่คนเหล่านี้จะเข้ามาสู่แว่นแคว้นเรานะนี่พุทธกาลเป็นอย่างนั้น นี่เป็นเสียงลือ ของวัดเรานี่ก็มีเรื่องลือเนี่ย แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ถ้ามันลือดีนะโอ้โหคนจะเฮโลสารพากันมามากกว่านี้ ปัจจุบันมันลือไม่ดี เพราะข่าวมันลือไม่เก่ง ลือผิดหมดเลยเนี่ยมันต้องลือให้ถูกถ้าลือถูกเนี่ยคงไม่ได้ยินโอ้โหวัดพระธรรมกายเหรอได้ยินว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเช่นอปทไปกลับกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนเขานี่ ข่าวเราก็จะไปในทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเข้ามาสัมผัสแล้วก็โอเคกับเรากลับไปถึงบ้าน เขา ก็กระจายออกไปสู่ ชาวบ้านชาวบ้านได้ยินได้ฟังแล้วโอ้โหวัดพระธรรมกายเป็นอย่างนั้นโอ้โหเคยได้ยินอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมาวันนี้อปทเป็นตัวแทนพี่น้องเรามาได้เห็นของจริงเข้ากลับไปล่ำลือกันอยากมาวัดพระธรรมกายเอออย่างนี้เข้าท่าเป็นข่าวหรือนี่ทางนี้หนึ่งเกิดความเลื่อมใส อันที่สองก็คือเสียงจากตัวเราเอง คือเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปถึงแคว้นนั้นๆ เขาก็อ่ะสมคำเล่าลือไหมก็เข้ามาหา มาหาก็มาสนทนาธรรมพระองค์ก็เทศนาอะไรไปโอ้โหประกอบด้วยเหตุด้วยผล เสียงท่านนุ่มทุ้มไพเราะกังวานไม่ไม่พร่าไม่แหบไม่เครือ เสียงประดุจท้าวมหาพรหมใช่ไหมฮะสำเนียงประดุจนกการะเวก เพราะมากฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้มบันเทิงใจ อย่างนี้ก็ถูกแล้วที่ได้ยินได้ได้ฟังคำล่ำลืออย่างนั้นมาเป็นอย่างนั้นจริงๆความเลื่อมใสศรัทธาก็จะยิ่ง ทวีมากขึ้น ตรงเสียงของเราตรงนี้เนี่ยนะของเราจริงๆเราทำหลายทางในวัดเรา รูปเนี่ยเราก็ใช้ละทั้งตัวของเราเองอีกอันหนึ่งอะไรรู้ไหมรูปที่วัดเราใช้อยู่เรื่องรูป คือสถานที่ วัดของเรามองแล้วมันต้องดูแล้วยกใจโอโถง แล้วก็เป็นของที่ไม่ต้องแพงมาก สีสันนุ่มตานวลตา มองดูแล้วสีสีสังเกตดูนะสีเราจะเป็นโทน สบายตา ไม่สีแจ๊ด เสาสีแดงผูกผ้านิดนึงอะไรเงี้ยไม่มี เราก็จะเป็นสีนุ่มตา ใช่ไหมของเราเป็นแบบนั้นนะฮะ ก็โบสถ์ของเรามองเข้ามาปุ๊บเหมือนยกใจขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นเป็นรูป ส่วนถ้าเป็นเสียงนี่เราใช้หลายทางมาก ถ้าเป็นทางข่าวลือเนี่ยก็ว่าไปอย่าง แต่ไอ้ทางไอ้ทางที่เป็นเสียงจากตัวเราเนี่ย อันนี้หลวงพ่อท่านแนะนำว่าเสียงที่ต้องเป็นเสียงที่ออกมาจากแหล่งความบริสุทธิ์ ต้องเป็นเสียงที่จริงใจ ออกมาจากศูนย์กลางกายนี่เราใช้อยู่ เสียงที่ออกมาจากแหล่งพระนิพพาน ก็เวลาไปกระทบใจของผู้มีบุญ ก็จะจูนกันง่ายมาก จะฟังเสียงเรารู้สึกโอ้โหเสียง อืมน่าฟัง ไพเราะมีกังวาน มั่นใจแล้วก็เป็นเสียงที่น้อมไปสู่กุศลธรรม อันนี้ก็ได้มาจากการหมั่นสวดมนต์การนั่งสมาธิทำให้เราคุ้นกับศูนย์กลางกายเวลาเราพูดออกไป มันก็จะออกมาจาก แหล่งแห่งคุณงามความดีก็ไปกระทบหูผู้ฟังก็จะจูนวุบใจถึงใจนะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราใช้ อีกอย่างนึงที่เราใช้ก็ อาศัยจากการ ในภาคพิธีกรรมก็อาจจะมีเสียง ดนตรีช่วย บรรเลง ทำให้ จิตใจของผู้ฟังคล้อยไปในทางกุศลธรรมอันนี้ก็ถือว่าเป็นโคสัปปมาณิกาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ตัวที่สามนั่นบอกว่า คนจะเลื่อมใสในความประพฤติเศร้าหมอง ความประพฤติปอนปอน ปอนปอนคือเก่าๆแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ซกมก ปอนปอนเก่าๆถ้า อย่างของเรานี่เราเราปอนปอนเนี่ยเราเก่าไหมเศร้าหมองไหม เศร้าหมองไม่ใช่สกปรกนะ อย่างจีวรของเราเนี่ยเขาเรียกว่าผ้าเศร้าหมอง หมองด้วยอะไร หมองด้วยเหม็นไม่ใช่ หมองด้วย อ่าหมองด้วยหลายอย่างตั้งแต่ว่ามันเป็นผ้าที่ถูกตัดเย็บมา คือตัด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 เอามาต่อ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  หมองด้วยศาสตรานี่ภาษาทางพระนิดหนึ่งแต่ว่า ในใน ในความหมายก็คือว่ามันเป็นผ้าที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ใช้เพราะมันเป็นผ้าหลายผืนมาต่อกันชาวบ้านเขาใช้แล้วจะเป็นผ้าผืนเดียวเนื้อเดียว ของเรามันต้องเอามาต่อมาตัดมาเย็บมาอย่างเงี้ยกลายเป็นผ้าที่มันเศร้าหมอง หมองด้วยถูกตัดถูกเย็บบ่อยๆนะฮะก็เป็นผ้าที่ไม่ใช่ถือกับประณีตแต่ไม่ใช่สกปรกนะคือมันเรียบง่ายของมัน อันที่สองก็คือหมองด้วยสีสัน ที่ถูกย้อมก็เป็นสีที่ถูกย้อมด้วยแก่นไม้บ้าง เปลือกไม้บ้างอะไรบ้างนี่นะฮะ ซึ่งของชาวบ้านชาวเมืองเขาก็จะประณีตกว่านี้ เอาเข้าจริงๆแล้วไอ้ความคำว่าเศร้าหมองในที่นี้เนี่ย ก็หมายเอาถึงเรื่องของความสันโดษ ในปัจจัยปัจจัยสี่ คำที่ใช้ในในความเศร้าหมองนี้ใช้คำว่าลูขับปมาณิกาลอลิงสระอูขอไข่แม่นอากาศปอป่า แล้วก็ปมาณิกา ความเศร้าหมองตรงนี้ เวลามันไปอยู่ในคนเนี่ยโอ้โหมันนำความเลื่อมใส มา มากนะเช่น เวลาไปเห็นพระธุดงค์นี่นะรู้สึกไหม โอ้โหถ้าเดินออกมาจากป่าเลยนี่นะ หนวดเขา เฟิ้มๆแล้วเหมือนไปคล้ายก็ไปลุยกับฝุ่นอะไรมาคุกฝุ่นมาตะไคร่ขึ้นด้วยเนี่ยโอ้โหยังดูขลัง ตัวเขียวๆเหมือนไป หมกอยู่ที่ไหนมาเนี่ยโอ้ดูหน้าขลังนะ หน้าขลัง เนี่ยมันเป็นมันเป็นคุณของความเก่าๆซึ่งมันโชว์ให้เขาเห็นว่าเป็นผู้เคร่งครัด ก็ลองนึกภาพเนี่ยเราห่มผ้าอย่างนี้นะ กลับไปเจอพระที่เขาห่มสีกลับ รู้สึกมันจะน้อมไปทางสีกลักมันจะดูขลังกว่าไหม คล้ายๆนะ แล้วไปเจอพระนุ่งห่มธรรมดากับพระที่จีวรเป็นแพรๆผ้าแพรมันๆเราก็รู้สึก ทางสีอย่างนี้น่าจะ ดูขลังกว่า จากอย่างองค์ไหนอายุมากๆเนี่ยไปนั่งนู้นมุมหนึ่งนะ แล้วเอาหลวงพี่ไปนั่งอีกมุมเนี่ยอย่างพรรษาเยอะกว่านี่ แต่รับรองเลยคนสิบคนจะเฮไปทางฝั่ง พระผู้เฒ่ามากกว่า พอรู้สึกว่าเฮ้ยองค์นี้ แค่หน้าท่านก็ขลังแล้วอะไรเงี้ยนะ ใช่ไหมไอ้พระหนุ่มๆนี่ไม่แน่มันอาจจะสึกก็ได้ เพราะฉะนั้นบวชมานานๆก็ใช่ว่าจะจะขลังใช่ไหมมันก็มีความเก่าความอะไรเนี่ยมันจะดู ดูขลังกว่า เช่นกัน ไอ้รูขัปปมาณิกาก็เป็นแบบเดียวกันวัดเราใช้ผ่านอะไรฮะรูขัปปมาณิกา เราก็จะใช้ผ่านไปทางวัฒนธรรมประเพณี ไปสังเกตดูนะฮะวัดเราเนี่ย การลุกการนั่งการกราบการไหว้นี้ต้องฝึกกันให้ดี เราเองจะเป็นต้นแบบก็เช่นเดียวกันรูขัปปมาณิกาตรงนี้ต้องเอาไปใช้ การลุกการนั่งการกราบการไหว้ โต๊ะหมู่บูชาอะไรทั้งหลายแหล่พวกนี้เนี่ยจัดให้ประณีตงดงามช่วยได้นะมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆแล้วก็นำความขลังหรือความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นได้นี่นะ ส่วนตัวสุดท้ายนี้ยากมากเลยแต่ว่าได้ผลที่สุดก็คือธรรมปมาณิกา เลื่อมใสด้วยเหตุแห่งธรรมะ คือหมายความว่าผ่านทางเนื้อในแท้ๆที่เป็นแก่น ของศาสนาก็คือธรรมะซึ่งของนี้ของเรามีเต็มที่ วันนี้เราไปตามเขามาได้เนี่ย ต้องอาศัยทั้งรูปเข้าไปช่วยอาศัยเสียงเข้าไปช่วย อาศัยความประพฤติเศร้าหมองหรือความปอนปอนเข้าไปช่วยความเก่าของประเพณีวัฒนธรรม และสุดท้ายต้องพาเขามาหาแก่นตัวนี้ให้ได้ คือวิชาธรรมกาย ต้องพาเขามาตรงนี้นะฮะ บางทีเรามีวิชาธรรมกายเราเข้าใจเรื่องธรรมะ การปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงวิชาธรรมกายจริง แต่ว่าคนที่มีปัญญามากๆในระดับที่จะตามมาเอาแก่นของธรรมะเนี่ยมันไม่ค่อยมี โดยมากก็จะติดรูปก่อน ถ้าไม่ติดรูปก็มาติดเสียงไม่ติดเสียงก็ชอบความเก่าๆเราก็ต้องอาศัยทั้งรูปทั้งเสียงทั้งความเก่าๆเป็นตัวนำดึงเขาเข้ามาสู่ของแท้ของเราก็คือธรรมะหรือวิชาธรรมกาย วันที่เราไปทำหน้าที่ ก็คงจะเจอคนหลากหลายบางคนก็อาจจะเจอชอบรูปโอ้เห็นหลวงพี่องค์นี้ท่านนุ่งห่มเนียบจริงๆเลยนะกลีบนี่แบบ แทบจะไม่กระดิกเลยเนี่ยนะ คือ เรียบกริบไม่มีกริบหนีบกิ๊บกิ๊บกิ๊บสีดำๆอะไรเงี้ย เดินก็สง่างาม เสียงท่านพูดก็ทุ้มนุ่มกังวาน แหมมองดูแล้วขลังการนั่งการ ไหว้การโอ้ยอะไรของท่านดีไปหมดก็ติดปฏิอยากเข้าใกล้อยากเข้าใกล้ก็เป็นเหตุทำให้เราได้มีโอกาสพูดถึงธรรมะอ่ามันก็อยากตามมา อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง